แฮร์รี่เปิดราคา ปกติแล้วตามเต็นท์ตามโชว์รูมก็ขายอยู่160,000 170,000 180,000 190,000 200,000ก็ยังมี วันนี้ราคานั้นเราไม่ขาย วันนี้คุณเอาไปที่รถซื้อแกง เท่าไหร่ เคาะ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  ดูจากสภาพดูจากรวมๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวกระซิบก่อน โอ้กระซิบจะแรงเลย ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาช้ารอคันใหม่ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะวันนี้นะฮะก็มีหลายๆคนที่รอมานานนะครับคันนี้นะฮะ ผมไปเอารถที่ระยองวันนี้ล้างเอี่ยมเลยครับคันนี้เป็นเบนซ์ตัว C180 นะฮะคันนี้นะฮะ ก็ถ้าพูดถึงนะสภาพ body ของเขาคือเดิมหมดเลยนะครับผมบอกว่ารถคันนี้นะฮะถ้าเกิดตามตลาดตามเต็นท์ตามโชว์รูมถ้าทำที่สวยนะฮะคันนี้ขายอยู่ที่เกือบ 200,000นะถ้าเกิดว่าถูกที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าประมาณ170,000 180,000นะแต่วันนี้ตามคำสัญญาทุกครับตามคำสัญญาขายตามสภาพนะฮะ ขายตามสภาพเล่มชุดโอนครบนะฮะก็ รถก็จะมีเก็บงานก็ถ้าพูดถึงฮะ ถ้ามีเก็บงานหนักๆเลยฮะก็จะมีภายในนี่ฮะ ถ้าเกิดเก็บงานฮะก็จะมีตรงนี้ฮะเบาะนะฮะเห็นไหมครับ เบาะนะฮะต้องเก็บงานครับก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงฮะถ้าเราเก็บไม่ต้องเก็บทั้งหมดนะฮะเอาสภาพคงสภาพเดิมก็คือ เก็บชิ้นเดียวฮะจะมี เกะตรงกลางนะฮะเห็นไหมครับตัวนั้นหายไปนะฮะแล้วจะมีตรงนี่ฮะเห็นไหมครับตรงวิทยุเห็นไหมครับ วิทยุเห็นไหมฮะนี่ตัวนี้ต้องเก็บฮะเพราะว่ามันกร่อนฮะ แล้วไมค์ตัวนี้ฮะไมค์ตัวนี้เสียนะครับแต่ว่าพวก ระบบนะฮะ ความเร็วนะครับน้ำมันนะฮะมันยังใช้ได้ปกติฮะตัวนี้เจ้าของก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ นี่ฮะนี่เหมือนกล่องเกียร์นะฮะนี่แล้วก็จะมีสายนี้ฮะที่หนูมันกัดนะ เขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ รถพูดถึงนะฮะสภาพสมบูรณ์นะก็จะมีรอยแตกตรงนี้ฮะลืมไปครับ ตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าไม่ใครไม่ซีเรียสก็คือไม่ต้องเก็บนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำขายต่อฮะถ้าเกิดว่าเราหาของได้ฮะหาของมือสองเชียงกงฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะนี่ฮะมันได้ความเดิมอยู่นะครับเห็นไหมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะน็อตไม่มีขยับนะเห็นไหมครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วฮะตัวนี้ก็คือรีวิวลองขับไปแล้วนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับภายในสวยนะ เบาะฝั่งนี้ไม่มีฉีกนะฮะไม่มีขาดนะสวยนะฮะนี่คือเบาะหนังแท้เลยนะครับ สภาพสีนะฮะสภาพสีก็ถ้าพูดถึงใครไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องเก็บนะฮะก็จะมีหลังคานะฮะ จะออกด่างๆซีดๆหน่อยฮะแต่ผมว่าไม่ต้องเก็บนะฮะสภาพสีก็ถือว่า สีเดิมๆนะฮะไฟท้ายไม่มีแตกนะเห็นไหมครับไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังก่อนนี่คือได้เดิมหมดเลยนะครับได้เดิมหมดฮะ ยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะแม่แรงอยู่ครบนะเห็นไหมครับได้เดิมนะสภาพเดิมนะฮะ ท้ายเดิมนะฮะเห็นไหมสองข้างเดิมหมดเลยครับ พูดถึงขายก็เสียดายเนาะเพราะว่ารถตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าป้ายแดงฮะถ้าเกิดว่าป้ายแดงออกป้ายแดงถ้าเกิดว่าสมัยก่อนน่าจะอยู่ประมาณเกือบ3ล้านนะ2ล้าน9นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะนานนะฮะนานกันฮะอันนี้ปี2004นะฮะ C180 ครับ นี่ฮะ ยางฮะยางมีฝั่งนี้นะฮะที่มันด้อยหน่อยนะครับเห็นไหมครับยางด้อยหน่อยนะฮะแต่ว่าแม็กนะฮะถ้าพูดถึงนะ ถ้าเกิดว่าใครมีซี่แล้วก็อย่างนี้ได้ถ้าเกิดว่าใครที่อยากทำให้สวยๆก็สามารถที่จะเอาไป ทำสีนะฮะเก็บสีหน่อยนะครับ นี่ฮะฝั่งนี้ก็เห็นไหมได้สภาพเดิมนะเดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ นี่ อาร์ตเดิมนะเห็นไหมครับ คือผมเช็คมาแล้วครับก่อนที่จะซื้อเข้ามาฮะเช็คมาแล้วครับ ประตูก็ได้เดิมนะครับ นี่ฮะฝั่งนี้นะครับ ได้เดิมนะครับ ดึงยากหน่อยนะครับนี่ได้เดิมนะครับเดิมหมดเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าตัวนี้ใช้ได้ปกตินะฮะ อ้าวผมไม่ได้ใส่กุญแจลืมไปฮะ นะครับภาษีอยู่ที่วันที่5นะครับพฤษภายน67นะฮะ ทำอะไรอยู่เล่น
เล่นสกูตเตอร์ค่ะ
นี่วันนี้ล้างให้เรียบร้อยเลยเนี่ย ให้ทายว่าลุงจะขายเท่าไหร่ ให้ทายรถแบบนี้ถ้าเกิดว่าป้ายแดงอยู่ประมาณเกือบ3ล้านอ่ะ ตอนนี้ คิดว่าหนูคิดว่าจะขายเท่าไหร่ เอาค่าขนมหน่อยพอเนาะค่าปลาทู ค่าปลาป๋องมาม่า <laughs> อันเนี้ยรถซื้อแกง แฮร์รี่
คะ
อุ้ยหยุด รถซื้อแกงพิงอันนี้ได้พิงนี้ได้ นะฝั่งนี้ได้ เดี๋ยว สักหน่อยไหมเอาเพลงมา เขาต้องมีมากกว่านี้เนี่ยคือรถซื้อแกง เดี๋ยวให้แฮร์รี่ดูสภาพเครื่องก่อน แฮร์รี่ยังไม่บอกเลยว่าขายเท่าไหร่ ดูสภาพเครื่องก่อน แฮร์รี่ขายเลยขายเลยหนูจะขายเท่าไหร่ขายเลย แต่ว่าอย่าขาย 2-3 บาทนะไม่ได้นะ สภาพเครื่อง ก็ ตรงนี้ก็จะมีน้ำมันเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าสภาพเครื่องได้โอเคนะผมลองขับแล้วขับอยู่ประมาณ5 วัน ซุ้มเดิมนะครับเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะนี่ตัวเลขอยู่ครบนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะได้เดิมหมดเลยนะครับ แฮร์รี่สตาร์ทให้ชมหน่อยดิ สตาร์ทเป็นไหม รถซื้อแกง รถซื้อแกงของแฮร์รี่ ใส่กุญแจแล้วก็ บิดได้เลยครับ บิดเลย นี่ แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
เย็นมากค่ะ
เย็นมากๆแฮร์รี่ชอบมากของตัวเองไม่ค่อยเย็น ไหนลองเร่งเครื่องหน่อยดิเร่งเครื่องหน่อย
ยังไงอะ
คันเร่งอยู่ไหนคันเร่ง นั่นแหละคันเร่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่งพอ นี่ มาดูก่อน สตาร์ทเป็นนะเนี่ย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ วันนี้ ระบบสายพาน เดินเรียบ นะฮะ ความร้อนไม่ขึ้นความดันไม่มาเบาหวานไม่มี เพราะว่าไม่ได้กินน้ำตาล วันนี้เคาะเลยอ่ะวันนี้เคาะเลย อ่ะเคาะเลย เคาะเลยเคาะแล้วขายเลยนะ เล่มเอกสารที่โอนครบ วันนี้ขายอยู่ที่ไหนบอกเลย ขายจริงซื้อจริงขายจริง ใครพูดมากก็จะไม่ได้รถ ถ้าใครพูดน้อย ซื้อจริงก็จะได้รถคันนี้ไปนะครับก็ตาไฟไปขัดเอาเองนะฮะเพราะว่า ช่วงนี้ ช่างที่อู่ไม่ว่างใช่ไหมครับ เอาวันนี้เอาไปเลยแฮร์รี่เปิดราคา ปกติแล้วตามเต็นท์ตามโชว์รูมมาขายอยู่160,000 170,000 180,000 190,000 200,000ก็ยังมีวันนี้ราคานั้นเราไม่ขาย วันนี้คุณเอาไปที่รถซื้อแกง เท่าไหร่ เคาะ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  ดูจากสภาพดูจากรวมๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวกระซิบก่อน 99,000เป็นไงเฮ้ยกระซิบดังไงป่ะ 99,000 บาทเป็นไง
99,000 บาท
อ่ะเอามาเลย 99,000 บาทโอ้กระซิบจะแรงเลย ใครมาก่อนได้ก่อน ใครมาช้ารอคันใหม่แล้วก็กดติดตามให้เราด้วย นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปนะฮะเต็มๆที่ว่าเราไปซื้อมานะฮะก็ดูก็สามารถย้อนนะฮะกลับไปดูคลิปที่ว่าผมมารีวิวกับน้องแฮร์รี่ได้นะฮะก็สภาพช่วงล่างดีมากผมบอกว่านิ่มใช่ไหมนิ่มแฮร์รี่
คะ
เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปซื้อแกงให้หน่อยนะ
ค่ะ
เอา ชอบกินพะโล้อะ พะโล้ไม่ใส่ไข่ แล้วก็ แกงไตปลา แล้วก็แกงเขียวหวานโอเคไหม ไปซื้อที่ไหนตลาดอะ
ตรงนี้ค่ะ
แล้วแฮร์รี่อยากกินอะไร
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้ โอ้ยรถซื้อแกงนะเนี่ย หรือว่าเอาใบนี้ เอาใบนี้ไหม เอาใบนี้ไหม
ได้ค่ะ
ได้หมด แกงถุงละ20 บาทจะกินอะไรมากนะอันนี้ไปซื้อแกง
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ เป็นเด็กดีนะแล้วก็ขออย่างหนึ่งได้ปะ โตขึ้นไปอ่ะห้ามดื้อห้ามซนห้ามเกเรและที่สำคัญห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่ห้ามยุ่งกับยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดีโอเคไหม จับมือสัญญา นะสัญญาแล้วนะสัญญานะต้องเป็นเด็กดีนะโอเค ไปเดี๋ยวไปซื้อแกงกันไป ขับไปเลยไปซื้อแกงเลย เนี่ยคันนี้แหละไปซื้อแกง ไปเลย ขับได้ไหมเนี่ย โอเคไปเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ